ไม่มีเครื่องรางของขลังใดๆที่จะคุ้มครองเราได้ เพราะว่าสุขทุกข์หรือกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล ไม่มีใครบันดาลไม่มีเทพมารพรหมใดๆบันดาลให้เรา ดีเราเลวได้ นอกจากกายกรรมวจีกรรมของเราเอง นะ ดังนั้นโยมต้องรู้เหตุปัจจัยที่ถูกต้องว่าเราจะดีจะเลวอนาคตเราจะดีเลวนั้นขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับกายกรรม กรรมทางกาย วจีกรรมกรรมทางวาจา และมโนกรรมกรรมทางใจ อย่าไปสร้างเหตุผิด ไปวิ่งหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บนบานกันใหญ่เลยใช่ไหม แล้วก็คิดว่า สิ่งนั้นบันดาลได้ แล้วเราก็ไปขอให้เป็นอย่างนี้ขอให้ฉันร่ำรวยขอให้ฉัน ได้ยศได้ตำแหน่งถูกลอตเตอรี่นะนั่นโน่นนี่ เป็นไปได้ไหม พระเจ้าบอกไม่ได้ พระเจ้าบอกเธอกำลังเข้าใจผิด เธอกำลังมีมิจฉาทิฏฐิความเข้าใจผิด เพราะสิ่งที่บันดาลคือกรรมของโยมเอง สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ถ้าโยมถูกพระเจ้าก็ผิด ใช่ไหม พระเจ้าพูดผิดทันทีเลยจริงไหม แล้วพระเจ้าพูดผิดได้ไหม ไม่ได้ พระเจ้าพูดผิดไม่ได้ พระเจ้าพูดมาแล้วเนี่ยอันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลก ไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้ ไม่มีใครติเตียนคำพระเจ้าได้เลยเพราะท่านพูดสัจจะความจริงตลอด ดังนั้นขอให้เราพึ่งพาสิ่งที่ถูกต้อง และจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง เหมือนพระองค์เปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมัน โยมต้องการน้ำมัน แต่เอาเม็ดทรายมาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้นเม็ดทราย ได้น้ำมันไหม ไม่ได้ แต่บุรุษอีกคนหนึ่งต้องการน้ำมันเหมือนกันเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้นเม็ดงา ได้น้ำมันไหม ได้ เพราะเขาสร้างเหตุถูก เห็นไหม โยมอยากเจริญรุ่งเรืองสร้างเหตุถูก รักษาศีลห้า นี่ ไม่ใช่ไปวิ่งไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีทางได้ ไอ้ที่ได้มาเพราะกรรม ไม่ใช่เพราะการบนบานศาลกล่าวเข้าใจไหม แล้วพอบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลได้ ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละคนไม่เหมือนกันอีก บางคนก็ไปหาภูเขา ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์ สวนศักดิ์สิทธิ์ รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไปจนจอมปลวกจนอะไรต่ออะไรนะไปกัน พระศาสดาบอกว่ามนุษย์เป็นอันมาก เมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามแล้ว ย่อมถือเอา ภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้าง สวนศักดิ์สิทธิ์บ้าง รุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ นั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุด เขาอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นแล้ว ไม่อาจหลุดพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวงได้ เวลาบางทีโยมขับรถไปเจอต้นไม้ใหญ่ ผูกผ้าสามสีมีคนทิ้งสารอะไรไปโยมก็ไหว้กันบีบแตรกันใช่ไหม จำเป็นไหม ไม่จำเป็น โยมลองไม่บีบแตรสิจะตายไหม นะ วัดไปเลยบอกอ้าววันนี้ตายกันวันนี้ยอมตายเชื่อพระพุทธเจ้า นะ ไม่เอาละ เดี๋ยวไอ้เพื่อนข้างๆสะกิดไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ มันจะมีคำที่ แบบแปลกๆมาให้เราหวั่นไหวนะ ทีนี้ในความเป็นปุถุชนเนี่ยจะหวั่นไหว แต่ถ้าโยมเนี่ยมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เชื่อว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสผิดไม่ได้ ไม่งั้นพระเจ้าก็พูดผิด ดังนั้นพระองค์เนี่ยไม่ให้พึ่งอะไรเลย ไม่พึ่งอะไร บอกกับพระอานนท์ให้พึ่งอะไร <coughs> พึ่งตนและพึ่งธรรมะ นะ พระองค์บอกกับพระอานนท์ว่าพระอานนท์ ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ อย่าพึ่งอะไรนะ นอกจากตนเองและธรรมะ โยมอาจจะคิดว่าโอ้โหดิฉันยังเลวอยู่เลย ผิดศีลผิดธรรมจะพึ่งตัวเองได้อย่างไร วิธีการพึ่งตนเองของพระศาสดาคือ เจริญอานาปานสติ โยมรู้ลมหายใจโยมเรื่อยๆนี้เรียกว่าพึ่งตนพึ่งธรรม การพึ่งตนพึ่งธรรมคือการเจริญสติปัฏฐานสี่ ซึ่งพระองค์อธิบายด้วยอานาปานสติ หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ เอาใจมารู้ลมหายใจตรงนี้ เรียกว่าพึ่งตนพึ่งธรรมแล้ว เข้าใจไหมนี่ ดังนั้นถึงแม้เราจะยังไม่ดีอยู่ แต่เราก็พึ่งตัวเราเองได้ อานาปานสติ พระองค์บอกว่าอานาปานสติบริบูรณ์เป็นเหตุให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์เป็นเหตุให้โพชฌงค์เจ็ด แปลว่าองค์ตรัสรู้ธรรมบริบูรณ์ องค์ตรัสรู้ธรรมบริบูรณ์เป็นเหตุให้วิชาวิมุตตินั้นบริบูรณ์ โยมหลุดพ้นได้เลย เพราะยังไงโยมก็ตายถูกต้องไหม ทุกคนในห้องนี้ตายหมด นะ พวกเราพึ่งพาคุณหมอ คุณหมอก็ประคองเราได้พักหนึ่ง และพวกเราก็ต้องตายอยู่ดี นะ คุณหมอที่ช่วยประคองเราก็ต้องตายตามเราไปอยู่ดี <laughs> ใช่ไหม เพราะนั้นทุกคนเดินไปสู่ความตายหมด นี่ไง แต่ทุกคนเหมือนกำลังงอมืองอเท้า ไม่มีใครอยากเอาชนะความตายใช่ไหม องค์ความรู้ที่เราเรียนมาตั้งแต่ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ไล่มาจนถึงปริญญาตรีโทเอก ทำให้เราพ้นจากความตายได้ไหม ไม่ได้ ต้องตายอยู่ดี แต่องค์ความรู้ของพระศาสดาตรงนี้ใครรู้คนนั้น เข้าถึงความไม่ตายได้ นี่ อมตะธรรม ดังนั้นบุคคลเดียวที่สอนเรา เรื่องความไม่ตาย คือพระพุทธเจ้า